อืมอืม
PushNont Channel มาทำอะไรครับนี่
อืมทำกระเทียมครับ
อืม แดง
กระเทียมไว้ดองทานเหรอลูก
ใช่ครับ
ทำช่วยยายเหรอครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
ช่วยยายไว้ทำบุญ
ช่วยยาย
ดองไว้กินไว้ทานด้วย
ใช่ครับ
อืม
ได้ใส่บาตรด้วยเหรอครับ
ใส่
ใช่
ใช่ครับ
บาตรด้วยครับ
ครับ
ดูสิแป๊บเดียวก็จะหมดอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เก่งจังเลย
แค่เดียวก็จะหมดแล้ว
อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จงานแล้วเหรอครับ
เออใช่แล้วก็จะไปฟันในรอบต่อ
เกี่ยวหญ้าให้ให้วัวแล้วก็ ไปหาหญ้าให้วัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปหาฟืนไม้ยังไปหาฟืนไม้ยัง
เดี๋ยว วางไว้ในนี้
หาแล้ว
เก็บฟืนได้เยอะไหมวันนี้ครับ
ได้น้อยมาก
ทำไม่ได้เยอะมากครับ
อ่ะฝากช่องได้แล้วเร็วบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
อืม อืม
ฝากช่อง Subscribe เร็ว
ตั้งวันนั้นก็เอ้ย ไม่อยากพูดอ่ะ